ติดตามการเสนอร่างกฎหมาย ย่อยเนื้อหาให้ทุกคนเข้าถึงง่าย กับรายการสแกนกฎหมาย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสแกนกฎหมายนะครับพบกับผมคณรัฐยินดีมิตรเป็นผู้ดำเนินรายการครับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมครับสแกนกฎหมายในสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในตอนร่างพระราชบัญญัติผู้สูงอายุและบำนาญพื้นฐานแห่งชาติครับมุ่งเพิ่มบทบัญญัติการจ่ายเงินบำนาญพื้นฐานแห่งชาติหวังผู้สูงอายุมีรายได้เพียงพอดำเนินชีวิตพร้อมกำหนดให้มีกองทุนบำนาญพื้นฐานแห่งชาติและกำหนดที่มาของเงินเข้ากองทุนให้มีรายได้จากเงินบำรุงตามกฎหมายครับวันนี้นะครับทางรายการได้รับเกียรติจากทางด้านของคุณนิมิตเทียนอุดมครับตัวแทนเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการในฐานะผู้เสนอร่างกฎหมายต่อสภาผู้แทนราษฎรให้เกียรติมาร่วมพูดคุยขณะนี้คุณนิมิตอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณนิมิตครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ เบื้องต้นสอบถามคุณนิมิตนะครับถึงที่มาที่ไปครับของการจัดทำและเสนอร่างพระราชบัญญัติหรือพรบผู้สูงอายุและบำนาญพื้นฐานแห่งชาติฉบับที่พศต่อสภาผู้แทนราษฎรครับ
คือพวกเราก็เป็นเครือข่ายประชาชนที่ทำงานกันหลากหลายด้านนะครับ
ครับ
แล้วก็มารวมตัวกัน เพราะว่าเราเห็นว่า เบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุ 60 ปีที่ รัฐบาลจัดให้อยู่ในเวลาเนี้ยมันไม่เพียงพอต่อการที่จะมีชีวิตอยู่ที่ดีนะครับเพราะว่า
อืม
600 บาทเนี่ยต่อเดือนเนี่ยมันไม่พอจริงๆนั้นพวกเราก็เลยมองกันว่ามันก็น่าจะต้องมีการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ก็เลยไปเริ่มต้นว่าไปดูว่าเราจะทำยังไงคือถ้าเสนอกฎหมายใหม่เลยก็คงใช้เวลาอีกนานแล้วก็ต้องลงรายละเอียดอีกเยอะ
ครับ ครับ
พอเราไปสแกนดูกฎหมายเดิมที่มีอยู่เนี่ยก็คือพรบผู้สูงอายุ
อืม
ใช่ไหมครับนั้นพรบผู้สูงอายุเนี่ยถ้าเอามาดูกันเนี่ยมันก็น่าที่พอจะขยับปรับแก้บางมาตราแล้วก็ทำให้เกิดบำนาญพื้นฐานแห่งชาติได้
อืม
นะครับเราที่ก็เลยลองชวน เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการเครือข่ายผู้ติดเชื้อ HIV AIDS เครือข่ายสลัมสีภาคเครือข่ายหลายเครือข่ายครับมาร่วมกันมาช่วยกันดูว่าถ้าพวกเรา
ครับ
ลองช่วยกันร่างเสนอกฎหมายเนี่ยน่าจะ ขอความเห็นกับประชาชนได้แล้วก็ประชาชนน่าจะให้ความสนใจที่จะ ให้ความเห็น นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยลงมือนะครับครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่4ถ้าผมจำไม่ผิด
อืม อ๋อครับ
เราเคย ร่างแบบนี้มาหลายครั้งแล้วตั้งแต่สมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ก็เริ่มร่างนะครับร่างมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีรัฐบาลชุดไหน
ครับ อืม
รับร่างหลักการของกฎหมายฉบับนี้แต่เราก็ไม่ละความพยายามครับก็ทำมาเรื่อยจนกระทั่งครั้งล่าสุดเนี่ย เราได้มีโอกาสเข้าไปร่วมเป็น คณะอนุกรรมาธิการพิจารณายกร่างหรือหาความเป็นไปได้ของการจัดทำบำนาญพื้นฐานแห่งชาติเนี่ยนะครับที่มีท่านรังสีมาเนี่ยเป็นประธาน
อืม ครับ อ๋อ
คณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคม
ครับ
นะครับในครั้งนั้นเนี่ยทำให้เรา เห็นจุดอ่อนของร่างของประชาชน
อืม
แล้วก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นก็มาอุดจุดอ่อนกันโดย เพราะว่าจุดอ่อนครั้งใหญ่สุดเนี่ยก็คือว่าพอร่างของประชาชนครบ 50,000 ชื่อส่งไปในรัฐบาลไปปรึกษากฤษฎีกาก็บอกว่ามันมีกฎหมายเดิมอยู่แล้วไม่ควรมาร่างกฎหมายใหม่ให้มันซ้ำซ้อน
ครับ อืม
พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บก็มาร่างมาดูด้วยกันในอนุกรรมาธิการก็พบว่า มันมีพรบผู้สูงอายุอยู่และในพรบผู้สูงอายุเนี่ยมาตรา 9เนี่ยนะครับก็บอกไว้ว่าผู้สูงอายุ 60 ปีเนี่ยจะได้เบี้ยยังชีพจากรัฐบาลนะครับ เราก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นเราก็เริ่มต้นจากการหยิบพรบผู้สูงอายุมาด้วยการแก้ชื่อนะครับเป็นพรบบำนาญพื้นฐานแห่งชาติและผู้สูงอายุ
ครับ อืม อืม
นะครับ
ครับ
แก้มาตรา 9 คือหลักๆของร่างของประชาชนเนี่ยจะมี4ส่วนด้วยกัน
อืม ครับ
นะครับแก้มาตรา 9 เพื่อให้เป็นบำนาญพื้นฐานแล้วกำหนดไว้เลยว่าบำนาญพื้นฐานเนี่ยต้องอ้างอิงจากเส้นความยากจน
อืม
นะครับ
ครับ
ของประเทศซึ่งศึกษาโดยสภาพัฒน์
ครับ
อันที่สองก็คือว่าให้ มีคณะกรรมการดูเรื่องบำนาญพื้นฐานแล้วก็ ให้มีการปรับ เปลี่ยน เรทของบำนาญเนี่ยให้ทันสมัยให้เพียงพอก็ไปดูนะครับให้มีการปรับ
อืม
ทุกๆ3 ปีเพราะว่าที่ต้องมีข้อนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเบี้ยยังชีพเนี่ยมันไม่มีกติกาหรือไม่มีมาตราใดบอกไว้ว่าจะปรับเพิ่มเมื่อไหร่
อืมครับ
นะครับมันขึ้นอยู่กับนโยบายการหาเสียงของแต่ละรัฐบาลเราก็เลย ปรับแก้ตรงนี้ว่ามี คณะกรรมการขึ้นมาแล้วก็มาดูด้วยกันแล้วต้องมีการปรับแก้จะแก้หรือจะเพิ่ม หรือจะลดก็ยังไงก็ต้องทำทุก3 ปีนะครับ
ครับ อืมครับ
ส่วนที่3ที่สำคัญก็คือว่า ไปดูว่าแหล่งที่มาควรจะเป็น แบบไหนยังไง
ครับ
นะครับมีการเก็บภาษีจากตรงไหน อันนี้เป็นเพื่อจะตอบคำถามว่ามีคนถามว่าแล้วจะไปเอาเงินจากที่ไหนอะไรเงี้ย
อาครับ
เราก็มองว่าในพรบผู้สูงอายุเนี่ยมันก็มีการกำหนดไว้ใน หลายมาตรานะครับว่าจะไป
ครับ
ให้ส่วนราชการไหนที่จะเก็บภาษีแล้วต้องส่งมอบมาเพื่อทำบำนาญตรงนี้นะครับ
ครับ
ส่วนที่สี่ก็คือว่า ที่สำคัญก็คือเราบอกไว้ว่าเนี่ยเป็นบำนาญพื้นฐานเป็นถือว่าเป็นพื้นฐานที่เป็นสิทธิของคนไทยทุกคน
ครับ
นะครับ เพียงแต่ว่าเรามาแก้ปัญหาข้อท้วงติงของสำนักงบประมาณเรื่องความซ้ำซ้อน ว่าข้าราชการที่เขาได้บำนาญเนี่ย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้บำนาญของเขารัฐก็จัดให้อยู่แล้วเขาก็ไม่ควรมาอยู่ในพรบฉบับนี้
ครับ อ๋อครับ
หรือว่าผู้ประกันตนที่มี การหักเงินสมทบทั้งจากของรัฐและนายจ้าง รัฐนี้ไม่ได้สมทบเรื่องของบำนาญ
ครับ
ในผู้ประกันตนของผู้ประกันสังคมนะฮะ
ครับ
ก็จะมีส่วนของตัวเองกับส่วนของนายจ้างรัฐเนี่ยมีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่สม่ำเสมอ
อืม อืม
นะครับก็นั้นก็เลยมีข้อท้วงติงว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการใช้งบประมาณที่ซ้ำซ้อน เราก็พยายามแก้ในกฎหมายว่าในกรณีของข้าราชการเนี่ย ก็ให้ข้าราชการเลือก นะครับว่าจะ เลือกเอาบำนาญทางใดทางหนึ่งนะครับ
ครับ
อันที่ส่วนของผู้ประกันตนเนี่ยในการพิจารณาในหลายชั้นของอนุกรรมาธิการเนี่ยก็ได้ดูด้วยกันแล้ว ว่ามันไม่ซ้ำซ้อนเพราะว่าส่วนใหญ่ของบำนาญของผู้ประกันตนเนี่ยมันมาจาก 3% ของผู้ประกันตนที่ต้องถูกหักสมทบและ 3% ของนายจ้างที่สมทบ
อืม ครับ
นะครับส่วนของรัฐบาลเนี่ยไม่ได้กำหนดไว้ ชัดเจนว่าต้องสมทบหรือสมทบเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนน้อยมากเลยเพราะฉะนั้นก็ไปแก้
อา
ข้อผิดพลาดตรงนั้นซะเพราะฉะนั้นก็คือในร่างของประชาชนเนี่ยก็จะมี4ส่วนสำคัญเนี่ยที่บอกว่า ส่วนที่4เนี่ยเราอยากย้ำว่ามันเป็นสิทธิของ ทุกคนที่เป็นคนไทยนะครับ
ครับ
แล้วก็แก้ปัญหาความซับซ้อนอย่างที่ผมว่าเมื่อกี้นะครับเพราะฉะนั้นก็
อืม
ผมคิดว่ามาตราของพวกเราเนี่ยมีไม่เยอะแต่ว่าเอาหลักๆเนี่ยมี4ด้านด้วยกันที่สำคัญตามนี้ครับ
อืม ครับ แล้วโดยภาพรวมร่างกฎหมายฉบับนี้มีทั้งหมดกี่มาตราครับคุณนิมิตรครับ
30 มาตรานะถ้าผมจำไม่ผิด
อืม30มาตราด้วยกัน
ครับครับ
ครับมาต่อกันที่เรื่องของความเห็นของคุณนิมิตรนะครับต่อความสำคัญครับของเบี้ยยังชีพและบำนาญรายเดือนของผู้สูงอายุและเปรียบเทียบความจำเป็นระหว่างเบี้ยยังชีพกับบำนาญรายเดือนแก่ผู้สูงอายุครับ
คืออย่างนี้นะครับเราได้ขอให้ทางอาจารย์เศรษฐศาสตร์จุฬา ทำงานศึกษาว่าถ้ามีการปรับ เพิ่มเบี้ยยังชีพเนี่ยจะมีผลกระทบอะไรบ้าง
ครับ
นะครับงานศึกษาชิ้นนั้นเนี่ย พูดชัดเจนว่ามันจะก่อให้เกิด ผลกระทบทางเศรษฐกิจทำให้เพิ่ม GDP ขึ้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย 2% กว่าๆ
โอ้ครับ
ผมจำตัวเลขคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะฮะ
ครับ
แต่หมายความว่าอย่างนี้ว่า เท่ากับว่าเราได้เพิ่มกำลังซื้อให้กับคน 12 ล้านคน
อืม
ทุกเดือน
ครับ
ใช่ไหมถ้าเราประมาณว่าผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ที่12 ล้านคน
ครับ
เดิมเนี่ยมีกำลังซื้ออยู่ 90,000 ล้านนี่เป็นเม็ดเงินจริงๆเลยใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
แล้วถ้าเพิ่มอีก 90,000 ล้านเป็น 180,000 ล้านเนี่ยหมายถึงว่าคน 12 ล้านคนเนี่ยจะมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้น 100% เงินที่เพิ่มขึ้นเนี่ย
อ๋อครับ
ก็ถูกจับจ่ายใช้สอยในระดับตั้งแต่ตำบลเพราะว่าผู้สูงอายุอยู่ในทุกครัวเรือนในทุกตำบล
ครับ
นะครับนั้นในแต่ละครัวเรือนเนี่ยจะมีกระแสเงินสด ในแต่ละตำบลเนี่ยจะมีกระแสเงินสดไหลเวียนเพิ่มขึ้น 100% จากเดิมคุณมี600คุณก็เริ่มเป็น
ครับ
1,200 ใช่ไหมครับเพราะนั้นเราประเมินว่ามันจะมีผลกระทบทางเศรษฐกิจที่ดีเกิดก็ทำให้เศรษฐกิจมันเกิดการหมุนเวียนถ้าเขาจับจ่ายใช้สอยประเมินแล้วเนี่ยคนผู้สูงอายุที่ได้เนี่ย
อืม
ได้เงินไปเนี่ย 90% ใช้จ่ายเลยไม่ได้เก็บ
อืม
มันจะไม่ได้เป็นเงินไปเสียอยู่ในระบบ
ครับ
ใช่ไหมก็จะเป็นเงินที่หมุนเข้าไปหมุนเวียน
อืม
พอไปหมุนเวียนเนี่ย เขาซื้อของในชุมชนซื้อของนอกชุมชนมันก็เกิดการจับจ่ายใช้สอยไปกระตุ้นให้เกิดภาวะการผลิตอันนี้คืองานวิจัย
อืม
ที่ระบุว่ามันถึงเพิ่ม GDP
ครับ
เพราะว่าตัว GDP ที่มีผลต่อตัวงบประมาณหรือการลงทุนที่มีผลต่อการเพิ่ม GDP เนี่ยตัวใหญ่ที่สุดเนี่ยมันก็คือการเพิ่มงบของรัฐบาล
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลเพิ่มงบตรงนี้เข้าไปเนี่ยมันเท่ากับว่ารัฐเนี่ยได้เพิ่มงบการลงทุน ตัวใหญ่ที่สุดใน GDP ลงไป
อืม
นะครับมันก็จะเกิดการผลกระทบทางเศรษฐกิจที่ทำให้เกิดการหมุนเวียนที่ดีมากๆนะครับเราก็เลยมองว่าการ
ครับ
เพิ่ม หรือเปลี่ยนเบี้ยยังชีพจาก600มาเป็นบำนาญพื้นฐาน 3,000 เนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์เฉพาะคนแก่เท่านั้น
ครับ อืม
แต่ว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนโดยรวมทั้งสังคมคน
อืม
เอาง่ายๆนะครับเอาอีกอันหนึ่งก็คือว่า ในแง่ของลูกหลาน
ครับ
นะครับในลูกหลานที่เป็นคนชนบทมาหากินทำงานอยู่ในเมืองใหญ่
อา
ก็ต้องส่งเงินให้พ่อแม่ใช่ไหมครับ
ครับ
เดือนไหนมีเยอะก็ส่งเยอะเดือนไหนมีน้อยก็ส่งน้อยนี่เป็น
อา ครับ
เรื่องที่เรารับรู้กันอยู่ว่าผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ได้ด้วยเงินของลูกหลาน
ครับ
คราวนี้ถ้า มีเบี้ยมีบำนาญพื้นฐานตรงนี้ 3,000 บาทขึ้นมาเนี่ย พ่อแม่อยู่สบายขึ้นมีรายรับและมากขึ้นพร้อมที่จะจับจ่ายใช้สอยได้
อืม
ไอ้เงินที่ลูกหลานต้องส่งให้กับ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ้านพ่อแม่ที่บ้านเนี่ยเขาก็ อาจจะส่งน้อยลงเป็นสมทบใช่ไหมฮะหรือว่า ไอ้ส่วนที่เขาส่งลงไปน้อยลงเนี่ยถ้าเขาจะการเก็บออม มันก็จะเหลือเก็บออมมากขึ้น
ครับ
ใช่ไหมครับหรือถ้าเขาจะคิดเรื่องการลงทุนทำนู่นทำนี่เขาก็จะมีช่องทางที่จะ บริหารการเงินของตัวเองดีขึ้นเพราะนั้นเราก็ถึงมองว่า ผลกระทบเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคนทุกวัย
อืม
นะครับและถ้าเราทำเรื่องแบบนี้ต่อเนื่องยาวนานเนี่ยเราเชื่อนะครับว่าเราจะหยุดส่งต่อความยากจนเรื้อรังได้
อืม
นะครับลองคิดว่าถ้า
ครับ
เราลูกหลานเนี่ยก็มีน้อยแต่ยังต้องส่งให้พ่อแม่ด้วยวัฒนธรรมแบบเราก็ต้องดูแลพ่อแม่ใช่ไหมฮะพอมีน้อย แล้วก็ไม่ค่อยได้ส่งเนี่ยมันก็เครียดปัญหาทางจิตก็ตามมา
อืม อาครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าพอมีบำนาญพื้นฐานตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยรู้ว่าอย่างน้อยพ่อแม่ มีอยู่มีกินน่าจะเพียงพอเดือนละ 3,000 ในชนบท
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วตัวเองก็ลองบริหารการเงินนั้นเราก็ไปพัฒนาให้คนหนุ่มคนสาวเริ่มรู้จักการพัฒนาการเงินรู้จักการจะออมมากขึ้น
อืม
เราถึงเชื่อว่ามันจะหยุดการส่งต่อความยากจนได้นะครับจะเป็นทิศทางใหญ่ของการพัฒนาประเทศเราถึงอยาก
อืม
ชวนให้รัฐบาลเนี่ยได้มองเรื่องนี้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการลงทุน
อืม
กฎหมายฉบับนี้ถือเป็นการลงทุนในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกวัย
ครับและมาตามต่อที่ความสำคัญและจำเป็นครับคุณนิมิตในการมีกองทุนบำนาญพื้นฐานแห่งชาติเพิ่มเติมแยกออกจากกองทุนผู้สูงอายุครับ
คือ ในเรื่องสวัสดิการของผู้สูงอายุเนี่ยมันมีสวัสดิการหลายด้าน
ครับ
นะครับซึ่งก็เป็นประเด็นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ครับ
นะครับเราก็เลยมองว่าไอ้ก้อนบำนาญเนี่ยก็เป็นอีกก้อนหนึ่งที่ใหญ่พอสมควรที่ควรจะต้องมีคณะแยกขึ้นมาเพื่อจะมาดูแลนะครับตั้งแต่ว่าจะติดตามเรื่องของเส้นความยากจนยังไง
อืม
การจ่าย ไปให้ถึงแต่ละคนได้แบบไหน การทำบัญชีนะครับ ว่าจะให้ไม่เกิดการตกหล่นเกิดการทุจริตมันต้องมีคนมาดูแล้วก็การจัดทำคำของงบประมาณ
อืม
ในแต่ละปีมันต้องมีคนจัดทำคำขอซึ่งก็ต้องไปสอดรับกันกับจำนวน ผู้สูงอายุในแต่ละปีซึ่ง มีเพิ่มแล้วก็มีลดทุกปีใช่ไหมเพราะนั้นในการจัดทำคำขอก็มีความสำคัญ
ครับ อืม
กับอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ในสังคมไทยเนี่ยมันก็จะมีกองทุนที่ลักษณะคล้ายๆบำนาญพื้นฐานเนี่ยบำนาญเนี่ยอยู่หลายก้อน
ครับ
ในที่สุดแล้วเนี่ยมันควรจะต้องมาอยู่ในการดูกำกับของกรรมการชุดใดชุดหนึ่งไหม
อืม
ที่จะทำให้เกิดเอกภาพในการบริหารหรือการนำเงินกองทุนไป ลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันจะได้ทำให้ ผู้ประชาชนที่อยู่ภายใต้กองทุนก็มั่นใจว่าเงินที่ถูกลงเอานำไปลงทุนจะได้รับการ ดูแลที่ถูกต้องเป็นธรรมมีคุณภาพอะไรพวกนี้ครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เราก็เลยมองกันว่า มันก็ควรจะมีอนุกรรมการซึ่งมาจากทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมเนี่ยเข้าไปเป็นอนุกรรมการด้วยกันนะครับ
อืม ครับ
และที่สำคัญก็คือว่า อนุชุดนี้จะเป็นคนพิจารณาปรับเพิ่ม บำนาญพื้นฐานทุกๆ3ปีที่ผมว่าไปเพราะถ้ามันไม่มีบอดี้นี้เนี่ย
ครับ
มัน ต้องไปให้คณะกรรมการผู้สูงอายุคณะกรรมการผู้สูงอายุ ประชุมทีหนึ่งก็มีหลายเรื่องนะครับและถ้าต้องพิจารณาเรื่องที่มีลักษณะความละเอียดอ่อนและสำคัญมันก็ควรจะแยกออกมาครับ
อืม ครับพูดถึงผู้เกี่ยวข้องเรื่องนี้สำคัญครับคุณนิมิตรครับผู้เกี่ยวข้องกับร่างกฎหมายฉบับนี้ทั้งโดยตรงโดยอ้อมและผู้เกี่ยวข้องทั่วไปมีหน่วยงานใดและบุคคลใดบ้างตามที่ร่างกฎหมายฉบับนี้กำหนดไว้ครับ
ก็จะมี กระทรวงพม.
อืม
นะครับที่ต้องช่วยดูเพราะว่า เพื่อทำให้กฎหมายมันเกิดขึ้นได้เนี่ยการไปตั้งองค์กรใหม่ ก็ อาจจะไปติดขัดเรื่องอัตรากำลัง
อืม
นั้นก็ไอ้คณะกรรมการบำนาญเนี่ยก็ยังอยู่ภายใต้พม.
ครับ
เพราะนั้นก็พม.ก็ต้องมาดูแต่ว่าพอมันต้องมีส่วนร่วมจากหลายภาคส่วน ทาง สำนักปลัดหรือกระทรวงมหาดไทยการปกครองส่วนท้องถิ่นก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
อืม
นะครับการรับขึ้นทะเบียนเพื่อจะเลือกภาคประชาชนที่จะเข้าไปมีส่วนในการเป็นกรรมการ อันนี้ก็ยังต้องอยู่กับพม.นะครับ
ครับ
กระทรวงคลัง
อืม
ที่จะต้องช่วยดูสำนักงบที่จะต้องช่วยดูก็ต้องเข้ามามีส่วนตรงนี้ นะครับ
ครับ
หลายภาคส่วนครับที่สำคัญต้องเข้ามาช่วยกันดูครับ
มาถึง ครับ อืมครับ และมาถึงอีกไฮไลท์สำคัญที่เราคุยกันวันนี้ครับคุณนิมิตรก็คือเรื่องของที่มาและเงินรายได้ของกองทุนบำนาญพื้นฐานแห่งชาติตามที่ร่างกฎหมายฉบับนี้กำหนดไว้ครับ
การ ใช้ฐานเดิมที่เก็บในเบี้ยผู้สูงอายุ นะครับอย่างเช่น ภาษี สรรพสามิตภาษี
อืม
น้ำมันภาษีเหมืองแร่ อะไรเนี่ยครับเราก็จากเดิมเคยเก็บแค่ประมาณ 2% ก็จะเพิ่มเป็น
ครับ
5% ทุกสัดส่วนนะครับ
อืม
แล้วก็เราเสนอให้มีการเก็บเงินเพิ่มจาก ค่าธรรมเนียม ที่ได้จากการทำโทรคมนาคมจากกสทช.อย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ
แล้วก็มีการเสนอให้พิจารณาดูว่าเราจะ ลด การลดหย่อนการส่งเสริมการลงทุนหรือที่เรียกกันว่า BOI อ่ะ
ครับ
เพราะว่างานศึกษาหลายชิ้นก็บอกว่าการที่เราลดการเก็บภาษี นักลงทุน มันไม่ได้มีส่วนในการกระตุ้นให้เกิดการลงทุนเพิ่มมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเราลดสัดส่วนตรงนี้ลงเนี่ยเราจะมีเงิน
ครับ
จาก BOI เนี่ยไม่ต่ำกว่าแสนล้าน
โอ้ครับ
ต่อปีเพิ่มขึ้นมานะครับ
ครับ
อันนี้ก็ถือเป็นก้อนใหญ่ที่ในกฎหมายที่ทำกันว่าก็สนใจว่าควรจะ เอาจากก้อนนี้
ครับ
แล้วก็อีกก้อนหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า เรารายได้จาก สำนักงานสลากกินแบ่งเนี่ยก็ถือเป็น เงินก้อนใหญ่ได้เพราะถ้ามีการ จัดสรรปันส่วนให้ชัดเจนว่า แต่ละงวดของลอตเตอรี่เนี่ยจะถูกนำมาใช้เป็นบำนาญสำหรับผู้สูงอายุเนี่ย เคยให้ผอ.กองสลากเนี่ยสำนักงานสลากกินแบ่งเนี่ยมาชี้แจงในอนุกรรมาธิการเนี่ย
ครับ
ท่านผอ.ก็ให้ความเห็นไว้ว่าถ้ารัฐจะเอาเนี่ย หรือสำนักงานก็สามารถจัดสรรให้ได้เนี่ยประมาณสักแสนกว่าล้าน
อืม โอ้ครับ
นะครับเพราะนั้นมันก็ถือเป็นเงินก้อนใหญ่
ครับ
นะครับก้อนใหญ่ทีเดียวที่จะเอาเงินมาใช้เรื่องบำนาญคราวนี้ อีกอันหนึ่งที่มีการถกเถียงกันเยอะ ก็คือ ถ้าเราจะมีพรบ Entertainment Complex
ครับ
ใช่ไหมครับค่าธรรมเนียมที่ได้จากการเปิด ไอ้ Entertainment Complex เนี่ย คุยกันในร่างกฎหมายนี่ก็คือค่าธรรมเนียมนั้นเนี่ย 80% ต้องมาอุดหนุน บำนาญพื้นฐานตรงนี้นะครับ
อืมครับ
ซึ่งตั้งไว้สูงก่อนแล้วมาต่อรอง มาคุยกันในชั้นกรรมาธิการถ้ากฎหมายมันเข้ามาพิจารณานะครับ
อืม
ก็มีการเสนอว่าอันนี้ก็จะเป็นรายรับก้อนใหญ่อีกก้อนหนึ่งนะครับ
ครับ
สุดท้ายของเรื่องนี้ก็คือว่า ถ้าถึงที่สุดแล้ว จำเป็นที่จะต้องหางบเพิ่มเนี่ย ก็ค่อยมา พิจารณาเรื่องของการเพิ่มแวต
อืม
โดยที่อาจจะต้อง ยกเว้นว่าเราขอเยียร์มาร์กว่า แวตที่เพิ่มขึ้นเนี่ยต้องเพิ่มขึ้นเพื่อจัดสวัสดิการให้ภาคให้ประชาชนเช่นบำนาญพื้นฐานตรงนี้
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ย พวกผมเคยไปสอบถามนะ โดยใช้แบบสอบถามที่พวกเราทำกันเนี่ยในหมู่ประชาชน พบว่าถ้าถามกันตรงเลยว่าถ้ามีการเพิ่มแวตแต่แวตตรงที่เพิ่มเนี่ยชัดเจนว่าจะเอามาเพื่อจัดบำนาญอย่างนี้เขา ยินดีไหม นะครับกว่า 80% พร้อมนะครับที่ถ้าสมมติต้องเพิ่มแวตกันจริงๆแต่ว่า earmark ว่าเพื่อมาใช้
อ๋อ ครับ
เรื่องบำนาญเนี่ย
อืม
นะครับงั้นพวกเราก็คิดอยู่ครับว่ามันก็จำเป็นที่จะต้องหารายรับเพิ่มแต่ว่าการหารายรับเพิ่มเนี่ยต้องเป็นการตอบโจทย์ว่ารัฐเนี่ยจะเขย่าการจัดสรรงบประมาณ ใหม่ที่เป็นการกระจายงบประมาณอย่างเป็นธรรมครับ
ครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่ไม่ถามไม่ได้ครับคุณนิมิตก็คือเรื่องของความคาดหวังนะครับต่อการตรากฎหมายฉบับนี้ตลอดจนประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นต่อประเทศชาติสังคมและประชาชนหากประเทศไทยมีกฎหมายฉบับนี้ครับ
ก็คือผมคาดหวังว่ารัฐบาลจะเห็นความสำคัญแล้วก็จะมองเรื่องนี้เป็นเรื่องการลงทุน
อืม
การพัฒนาทรัพยากรบุคคลที่สำคัญเป็นเครื่องมือหนึ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจ
อืม
ผมคาดหวังอย่างนั้นและหวังว่ารัฐบาลจะเห็นด้วยกันกับเรื่องนี้ นะครับ
ครับ
อันนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าในงานศึกษาหลายชิ้นเนี่ยก็บอกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ นะครับ เริ่มการจัดทำบำนาญให้ประชาชนในช่วงที่ประเทศตกต่ำในช่วงที่ประเทศอยู่ในภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่เพราะนั้น
อืมครับ
เป็นเหมือนกับ ภาระหน้าที่ของรัฐที่รัฐจะต้องช่วยตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นเครื่องมือที่ผมอยากย้ำว่ามันจะช่วย หยุดการส่งต่อความยากจนได้
อืม
ถ้าเราทำเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องยาวนานสักหน่อยนึงนะครับเพราะนั้นก็อยากจะฝากถึงรัฐบาลครับว่าลองช่วยพิจารณาเรื่องนี้อีกสักครั้งหนึ่งครับ
ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับวันนี้ก็เห็นภาพชัดเจนนะครับถึงความสำคัญและจำเป็นครับของการตรากฎหมายฉบับนี้สำหรับร่างพระราชบัญญัติผู้สูงอายุและบำนาญพื้นฐานแห่งชาตินะครับหลังจากนี้ติดตามต่อไปครับว่านายกรัฐมนตรีจะให้คำรับรองในส่วนของร่างนี้ว่าเป็นร่างการเงินเมื่อใดและเมื่อรับรองแล้วเข้าสู่การประชุมสภาแล้วมีการพิจารณาแล้วผลการพิจารณาจะออกมาเป็นเช่นไรด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณนิมิตเทียนอุดมครับตัวแทนเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการในฐานะผู้เสนอร่างกฎหมายต่อสภาผู้แทนราษฎรที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการวันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ครับขอบคุณและสวัสดีเช่นกันครับ
เอาละครับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมสำหรับวันนี้รายการสแกนกฎหมายก็หมดเวลาแล้วครับผมคณรัฐยินดีมิตรขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ